วันนี้มา ลงใต้กันหน่อย ลงใต้กันหน่อย นะครับ ลงใต้กัน เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญของ เกจิ ดังเหมือนกันนะครับทางภาคใต้เรา นะ ทางภาคใต้เรา ก็คือหลวงพ่อครูตุ๊ด ไม่รู้ตุ๊ด ตุดหรือตุ๊ดนะตุดนะพระครูตุด บุญญมุนีนะฮะโอ้นี่ก็เป็นเกจิทางใต้นะครับทางใต้นะ ที่มีความ เขาเรียกว่ามีวิทยาคมพระท่านที่ปลุกเสกนะ หลายรุ่นนะครับหลายรุ่นแล้วก็คนเอาไปใช้เนี่ยมันมีเกิดประสบการณ์ไง คือที่ผมนึกบอกว่า เกิดประสบการณ์แล้วเนี่ยมัน นะ คนก็อยากได้คนก็อยากจะเอามานะเอามาใช้อะเอามาคล้องคอหรือเอามาติดตัวไว้ป้องกันภัยต่างๆ พระครูตุดก็อีกองค์หนึ่งนะท่านเป็นพระเกจิที่แบบว่า มีชื่อและท่านก็ นะ ได้รับ นะครับไปปลุกเสกพระเครื่องในทางสายใต้นี่โอ้หลายวัดเหมือนกันได้รับนิมนต์ไปนะนะครับถ้าอยากรู้รายละเอียดที่ผมบอกก็เข้าไปดู Google แต่สิ่งหนึ่งที่ ท่านพูดเนี่ยว่า เขาบอกว่าไอ้พระเครื่องของท่านทำไมไม่มีการระบุปีพศในการสร้างรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ท่านบอกว่าที่อาตมาไม่อยากจะนี่คือ ผม ไอ้นี่ผมอ่านจากข้อมูลนะหลวงพ่อก็บอกว่า ไอ้ที่ฉันไม่อยากจะจะระบุลงไปใน ในไอ้เหรียญฉันเนี่ยว่าฉันพศโน้นพศนี้รุ่นนั้นรุ่นนี้เนี่ย ฉันอยากจะบอกว่า เหรียญของฉันเนี่ยที่ฉันได้ปลุกเสกเนี่ยนะที่ลงที่ฉันปลุกเสกเนี่ยมันดีทุกทุกอย่างเดียวดีเหมือนกันหมด ไม่มีคำว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยคือดีเหมือนกันหมด ฉะนั้นนะครับ สิ่งเนี้ยที่ผมถึงบอกว่า เมื่อท่าน บอกว่าเอ้ยของฉันดีหมดก็เท่ากับว่าท่านได้อธิษฐานจิตตั้งแต่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเนี่ย นะ ในรุ่นอื่นๆเนี่ยถ้าท่านท่านปลุกเสกเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าพุทธคุณ พอๆกัน พอๆกัน เพราะอะไร เมื่อหลวงพ่อท่านได้พูดแบบนี้ออกมาก็เท่าแสดงว่าท่านได้อธิษฐานหรือว่าท่านได้นะลงอักขระอาคมต่างๆเนี่ย เหมือนกัน พิธีอันเดียวกัน นะครับใครจะเอารุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นอะไรไปใช้ ก็ พุทธคุณ ไม่แตกต่างกัน ไม่แตกต่างกัน นะ บางทีเราหารุ่นแรกอาจจะสร้างน้อยรุ่นสองอาจจะสร้างแล้วมันนะไม่พอเราก็มาดูรุ่นสามรุ่นสี่ที่ท่านหลวงพ่อ ปลุกเสก นะครับอันนี้คือสิ่งที่มัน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 ชัดเจนไงมันชัดเจนในการที่จะเก็บและเช่าหา นะ วันนี้ ที่ผมเอาหลวงพ่อ รุ่นสามเนี่ยมาให้ท่านได้ดูก็ ผมว่าภาพสไตล์อย่างนี้สภาพแบบนี้เนี่ยนะหนึ่งสภาพมันสวยสองเนี่ยนะครับ การสร้างมวลสารการสร้างหรือวิธีการทำเนี่ยมันเป็นการปลูกเสกโดยหลวงพ่อ นะครับก็เลย นะเอามาให้ท่านได้แนะนำให้เพื่อนได้รู้ นะครับได้รู้เผื่อไปเจอไงที่ผมบอกเผื่อเจอได้เก็บนะ เก็บก็อุ่นใจได้เลยว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าที่ทานหลวงพ่อ ดีหมด พุทธคุณไม่ต่างกัน จงภูมิใจได้เลยว่าพุทธคุณไม่ต่างกัน นะครับ แต่ก่อนที่จะดูเหรียญก็มาคุยกันต่อ นะเพื่อนๆ ทุกวันนี้ในที่ผมบอกว่าขบวนการในการดูพระวิธีการดูพระวิธีการพิจารณาพระมันก็ มีวิวัฒนาการ นะ หลายหลายอย่างเข้ามา มีการทั้งตรวจสอบนะวัตถุธาตุ คือตรวจสอบมวลสารน่ะ มีทั้งการเอากล้องมาส่องดูพิมพ์ดูตำหนิ นะอันนี้ก็คือกระบวนการในการตรวจสอบในการดูพระ มันก็แล้วแต่เพื่อนๆหรือแล้วแต่ท่านคนไหนชอบแบบไหนท่านก็ไปแบบนั้น แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย นะ โอเคแหละในการวิเคราะห์ของระบบคอมพิวเตอร์ถ้ามันเป็นระบบ เอ ไอ เนี่ยมันก็มีความน่าเชื่อถือนะถ้าเขาได้ตรวจสอบและเห็นของที่มัน ถูกต้องอ่ะ บางทีมันอาจจะเป็นข้อมูลข้อมูลหนึ่งที่เพื่อนๆอย่าลืมนะ นะครับ บางทีเราไปให้คนอื่นร้อยคนพันคนดูเนี่ย มันอาจจะ แนวมองหรือมุมมองของการดูหรือการเห็นเนี่ยมันก็อาจจะต่างกัน นะครับ ฉะนั้นนี่ผมว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยระบบ เอ ไอ หรือระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือไม่ใช่ระบบทางวิทยาศาสตร์ระบบ เอ ไอ ในการตรวจสอบพระเครื่องเนี่ย อาจจะนำเข้ามาใช้ อาจจะนำเข้ามา สู่ระบบขบวนการในการตรวจสอบ พระเครื่องและกำหนดเป็นมาตรฐานออกมาได้ ดาวพระองค์นี้แท้หรือเก๊หรืออยู่ในยุคไหนประเมินราคาในสภาพของที่ท่านมีอยู่เนี่ยออกมาเป็นเงินได้ ถูกไหมครับไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องมานั่งเฮ้ย ผมว่าอย่างง้นคุณคิดอย่างนี้ ต่อไปเนี่ยมันน่าจะเป็นในระบบที่ส่งเข้าไปปุ๊บเขาดูนะไอ้สามร้อยหกสิบเหมือนกับการวิเคราะห์ในเรื่องรักษาโรคอ่ะ เวลาเราทำโหมดไอ้สแกนตัวคนเข้าไปในระบบเนี่ยมันก็หมุนไปสามร้อยหกสิบองศาเขาก็ดูทุกอย่างได้หมดในภายในภายนอก นี่คือระบบคอมพิวเตอร์นี่คือระบบ เอ ไอ พระเครื่องเราก็เหมือนกันมันก็เหมือนวัตถุอันนึงอะครับถ้าคิดแบบผมคิดนะมันก็เหมือนวัตถุอันนึง นะ เมื่อเราเอาวัตถุอันนึงเนี่ยนะแล้วเอาไปให้เขาสแกนหรือเอาไปถ่ายรูปเอาไปส่งไปให้เขาดูเอาให้เขาวิเคราะห์ดู คือการวิเคราะห์ของระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ต้องมาเถียงกันมันเข้าไปมันก็หมุนซ้ายหมุนขวามันก็ดูนะดูเนื้อดูพิมพ์ เนี่ยคือสิ่งสำคัญคือพิมพ์เนื้อ จำไม่ได้แหละพิมพ์เนื้อถ้าเมื่อไหร่มันพิมพ์มันไม่ตรงเนื้อมันไม่ใช่ เขาก็ตอบว่ามันไม่ใช่ ลองดูดิครับเพื่อนลองดูเราเอาพระที่แบบว่าไอ้คีย์เข้าไปชื่ออย่างนี้มันไม่ใช่เขาจะตอบว่าใช่ไหม ฉะนั้นนะครับพิมพ์ จำให้ขึ้นใจเลยอันดับที่หนึ่งคือพิมพ์พระ สองมวลสารเนี่ยเนื้อหา เป็นทองแดงเป็นทองเหลืองเป็นกระไหลทองเป็น เนื้อผงเนื้อปูนเนื้ออะไรก็ว่ากันไป นะ สามก็คืออะไร ประวัติการสร้างวิธีการสร้างพระหลวงพ่อนี้โน่นนี่นั่นเราต้องมีข้อมูลพวกนี้มันถึงจะประกอบในการที่จะพิจารณาพระได้อย่างถูกต้อง บางทีเรายังไม่รู้เลยว่าพระองค์นี้สร้างมากี่แบบกี่เหรียญกี่นั่นน่ะคือข้อมูลท่านไม่ตรงเวลาเราไปดูหรือวิเคราะห์อะไรมันก็จะไม่ใช่แหละ นะครับเพื่อนๆนะจำ ในสิ่งที่ผมบอกบางทีมันอาจจะไม่รู้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ผมจะบอกว่าวันนี้เรามีโอกาสได้ดูครูบาอาจารย์ดูเกจิอาจารย์ใหญ่ๆ ดูเซียนใหญ่ๆที่ท่านเอามาให้พวกเราได้ดูเนี่ยฝึกษาดีครับดูไป นะเขามีของดีมาให้เราดูเราต้องดูเราต้องศึกษาเราต้องขอบคุณครูบาอาจารย์กลุ่มพวกเนี้ย นะที่เขามาทำคลิปทำอะไรให้เราดูเนี่ย ดูให้เยอะๆดูให้บ่อยๆนะ นี่คือวงการที่เขาเล่นกันที่ดูกันพิจารณาเหมือนกัน นะครับถ้าเรามีความใกล้เคียงคล้ายเขา นั่นแหละท่านก็มีโอกาสเป็นพระที่ดีแล้ว นะครับโอเควันนี้ก็มาดูหลวงพ่อตุดกัน นะ เพื่อนๆก็ดูผมก็ดูนะผมก็ดูหนึ่งเนี่ยกายภาพไงความคมชัดขึ้นอีพระปั๊มเนี่ยไหม นี่กระไหลยังสวยอยู่เลยนะ เป็นผ้าที่กระไหลอย่างดูเนี่ยความสวยอย่างเงี้ยท่านเก็บไว้เลย นะเก็บไปแล้วเวลาใส่ไปในคอมันดูแล้วมันแหมมัน นะ มีของสวยๆอ่ะเก็บให้ได้อย่างนี้ครับเก็บถ้ามันใช่ของดีของแท้แล้วดูที่สวยมันสมบูรณ์อย่างเงี้ย นะมันก็มีมูลค่าไหม การดูเราก็ไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับจำให้ได้ว่านี่คือนะ นั่นคือพ่อหลวงพ่อตุดนี่รุ่นสามนะครับนี่รุ่นสามนะรุ่นสาม คือบางทีเราไม่รู้เลยที่ผมบอกไง ถ้าไม่มีใครคือไม่มีบอกว่าเป็นรุ่นนั้นโน่นนี่รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามแต่ว่า ถ้าเรารู้จักแล้วก็ไปศึกษาประวัติการสร้างศึกษาในการทำพระของหลวงพ่อเราก็จะรู้ละเออพิมพ์อย่างนี้นะแบบนี้นะ คือรุ่นสามนะ รุ่นสามนะคือการสร้างของพระหลวงพ่อหรือแต่ละองค์แต่ละวัดเนี่ยท่านก็จะมีเทคนิคหรือวิธีการในการจดจำของ ของของท่านอยู่แล้วแหละว่าเออรุ่นหนึ่งสองสามมันก็จะไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอันหรอกครับ นะแต่มันก็ยังมีหลวงพ่อหลวงพ่อหนึ่งอะที่ผมบอกคือหลวงพ่อผางไง นะเหมือนกันนะบล็อกหน้าบางทีบล็อกหน้าข้างหลังลงหนึ่งสองหนึ่งสองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไง นะจริงๆแล้วไม่ใช่ นะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาและก็สังเกตให้ดีๆนะครับ โอเค เอาประมาณนี้วันนี้หลวงพ่อตุ๊ดก็เอาประมาณนี้ หลวงพ่อตุดไม่ใช่ตุ๊ดนะครับหลวงพ่อตุดนะ พอรายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมกันใน Google แล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ